สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UTIT Channel นะครับ ก็เราจะเข้าหัวข้อกันเลยนะครับสำหรับเรื่องที่พี่จะมาปลดปล่อยประสบการณ์ที่เจอมากับตัววันนี้ก็คือเรื่องเด็กอายุ สิบหก ขายบริการนะครับ ก็เรื่องราวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนเจอกับตัวนะ อ่า ต้องบอกก่อนนะครับ <laughs> ถ้าเจอกับตัวก็คงดี เอ้ย ไม่ใช่ โอเค เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็ตอนที่ผมเนี่ยกลับจากมหาลัยครับ ผมได้ไปนั่งแท็กซี่อยู่คันหนึ่ง เป็นลุงอายุประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบ นะประมาณนั้นได้ครับ ก็ผมจำได้ว่าเรานั่งเนี่ยแท็กซี่ไปก็เงียบมากเลยระหว่างทางจนถึงครึ่งทาง จนถึงครึ่งทางปุ๊บลุงเขาก็อยู่ดีๆก็ถามผมว่าไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอยู่ปีอะไรแล้วล่ะไอ้หนุ่ม ผมก็เลยบอกลุงเขาไปว่า อ๋ออยู่ปีสองแล้วครับ ลุงไอ้หนุ่ม อ่า ลุงเขาก็บอกว่า อ๋อไอ้หนุ่มอยู่ปีสองแล้วเหรอเนี่ย เมื่อวานเนี่ยลุงก็รับหนุ่มคนนึงมาเหมือนกัน อยู่ประมาณปีสองปีสามเหมือนเรานี่แหละ มันให้ลุงเนี่ยไปส่งแถวโรงเรียนโรงเรียนนึง ซึ่งผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ โรงเรียนนึง ลุงเขาก็แบบเล่าให้ผมฟัง ผมก็แบบว่า อ๋อเหรอครับ อืม ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ไปมาลุงก็บอกว่า เนี่ย รู้ไหมพอไปถึงโรงเรียนเนี่ย ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะมันบอกลุงว่ายังไง มันบอกว่า อ่า ลุงครับ ช่วยรอผมอยู่ตรงนี้ประมาณสักสองชั่วโมงได้ไหมครับ ลุงก็แบบว่า เอ้า ลุงต้องไปรับลูกค้าคนอื่นต่อ น่าจะให้ลุงรอได้อย่างไรล่ะ ก็เป็นปกตินะครับ ไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เลยบอกกับลุงว่า งั้นเอางี้ลุง ผมจะให้ลุงเนี่ยห้าร้อยบาท แต่ลุงต้องรอผมสองชั่วโมงนะ ลุงก็ยังเอะใจว่า เอ๊ะ ทำไมต้องให้รอตั้งสองชั่วโมง <laughs> ลุงก็เลยถามด้วยความสงสัยว่า ทำไมต้องให้ลุงรอด้วยล่ะ ไอ้หนุ่มก็เลยพูดว่า คืองี้ลุง ผมเนี่ยนัดเด็ก เออ ผมนัดเด็กไว้ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เลย อยู่ในโรงเรียนเนี้ย โรงเรียนนี้เขาค่อนข้างที่จะโด่งดังเรื่องอย่างว่านะ ก็เด็กมันต้องการค่าขนมนะ ลุงก็ช่วยรอๆผมหน่อยแล้วกัน ลุงได้ยินอย่างนั้นลุงก็แบบก็ตกใจนิดนึงนะ แต่ว่าลุงก็รับเงินมาแล้วก็รอ และคราวนี้พอไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยกลับเข้ามาบนรถเนี่ย ลุงแกก็ถามว่า ไปทำยังไงให้เด็กมันมีอารมณ์ได้ เออ ประมาณนั้น ไอ้หนุ่มคนนั้นก็เลยบอกว่า ก็ไม่มีอะไรหรอกลุง ผมก็เปิดหนังจุดๆๆๆให้เด็กมันดู แล้วผมก็ถก แล้วผมก็ขั้นแหละครับ ทำตามขั้นตอนเลย <laughs> ลุงก็แบบแอบตกใจเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน ลุงแกก็เล่าให้ฟังว่า หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ลุงเคยไปรับนักศึกษาอยู่ที่หนึ่งนะ ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อเหมือนกัน ลุงก็นั่งนั่งนั่งขับรถไปเรื่อยๆ ไปไปมามาปุ๊บลุงก็ชวนคุยเรื่องอย่างว่า เพราะว่าลุงเนี่ยแกเจอเรื่องอย่างว่ามาค่อนข้างเยอะ ลุงก็ชวนเด็กผู้หญิงคนนั้นนะคุย ว่าแบบเออเนี่ยลุงเจอไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะมันไปซื้อ อ่าบริการกับโรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้มันเป็นอย่างนี้ลุงเกิดมาลุงไม่เคยเจอ ในระหว่างที่ลุงพูดไปเนี่ย อยู่ดีๆเนี่ยเด็กอายุสิบหกก็หันมาแล้วก็บอกกับลุงว่า ลุงอยากลองไหมล่ะคะ เออ ลุงได้ยินลุงก็ตกใจ ลุงก็บอกว่า เฮ้ย ลุงไม่เอาหรอกลุงแก่แล้ว ลุงไม่มีตังค์ วันนี้ลุงขับได้ยังไม่ถึงห้าร้อยเลย เด็กผู้หญิงก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะลุง หนูขอแค่พันเดียวพอลุงก็บอกว่าโอ้ยลุงไม่เอาหรอกลุงแก่แล้วลุงต้องหาเงินลุงมีเงินไม่เยอะ ก็คุยกันมาอยู่สักระยะหนึ่งผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงสถานการณ์ก็เริ่มเงียบ อยู่ดีๆเด็กผู้หญิงก็พูดขึ้นมาอีกว่า ลุงคะลุงไม่เอาจริงๆเหรอคะ งั้นเอานี้ลุงสุดๆเลยนะหนูให้ลุงห้าร้อยลุงเอาไหมลุงเอาหนูเถอะเนี่ย ลุงเล่าให้ผมฟังงี้เว้ยและหลังจากนั้นลุงก็บอกว่าโอ้โหแม่หนูถ้าลุงมีเงินลุงก็น่าจะเอาอยู่นะแต่ลุงไม่มีเงินจริงๆ ก็ประมาณนั้นแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าลุงแกไม่มีเงินจริงๆหรือเปล่า ถ้าแกมีผมก็ไม่รู้ว่าแกจะ ทำอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแล้วลุงแกก็หันไปมองหน้าของเด็กผู้หญิงคนนั้นลุงก็บอกว่า หุ่นก็ประมาณอวบๆหน่อยไม่ไม่อ้วนไม่ผอมประมาณอวบๆประมาณปานกลางใส่เหล็กดัดฟัน ใส่คอนแทคเลนส์มัดผมเปียเออประมาณนั้นเลยก็ไม่ขาวมากประมาณผิวเหลืองประมาณนั้น ลุงก็คิดลุงลุงเล่าให้ผมฟังว่าลุงคิดในใจว่าถ้าถ้าแบบ ถ้ากูเอากับเด็กคนนี้จริงๆเนี่ยแล้วแบบเกิดทำไปทำมาแล้วเหล็กดัดฟันมันไปเกี่ยวหนัง จะเอายังไงวะหรือแบบทำทำอยู่แล้วฟันปลอมลุงแกหลุดขึ้นมาเนี่ยลุงจะทำยังไงลุงก็เล่าให้ผมฟังอย่างนี้ผมก็แอบขำไปด้วยแล้วบอกว่าจริงเหรอลุงอะไรประมาณนี้ จน <coughs> เล่าไปจนมันจะถึงบ้านผม เออผมมันจะถึงแล้วนะลุงก็บอกว่าเออเนี่ยลุงมีอีกเรื่องนึงจะเล่าให้ฟัง แล้วรู้ไหมว่าพอลุงพูดคำนั้นเสร็จลุงทำยังไงลุงเขาจอด ข้างๆบ้านผมเว้ยแต่ว่าไม่ใช่ข้างหน้าบ้านนะข้างๆบ้านผมไว้ก่อนถึงบ้านผมแค่แบบ นิดเดียวอะไม่ถึงร้อยเมตรอะไม่เออนิดเดียวเลยอะลุงแกจอดแกกดปิดมิเตอร์เลยเออแกกดปิดมิเตอร์แล้วแกก็เล่าให้ผมฟังแบบยาวมากเลยอีกเรื่องนึงซึ่งผมจะยังไม่เล่าใน คลิปนี้แล้วกันก็คลิปนี้ก็ขอเล่าแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว โอเคก็คิดดูแล้วกันว่าแบบลุงแกแกถึงขั้นปิดมิเตอร์เพื่ออยากเล่าคือแกอยากเล่าจริงๆอะไรประมาณนั้นและแกก็เล่าให้ฟังด้วยว่าแกมีลูกสาวลูกสาวแกเป็นหมอก็เงินเดือนค่อนข้างสูง พี่ก็เลยถามลุงกันว่าเออเงินเดือนก็สูงแล้วทำไมลุงยังมาขับแท็กซี่อะไรเงี้ยลุงแกก็บอกว่าลูกสาวแกก็บอกว่าลุงไม่ต้องให้ลุงทำงานแล้วเดี๋ยวเอาเงินให้ใช้เดือนละสี่ห้าหมื่นอะไรประมาณนั้นแต่ลุงบอกว่าลุงไม่ชอบลุงอยากขับลุงอยากมาคุยพบปะกับคนเพราะตามภาษาคนแก่เขาก็จะเหงาเพราะว่าลูกต้องไปทำงานอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ part หน้าเรื่องอะไรก็ ต้องดูกันอีกทีนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้มีคลิปเล่าเรื่องแบบนี้ไอ้อีกหลายๆเรื่องเนี่ยก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับถึงจะทำอีก คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน โอเคแล้วแล้วอย่าไปสับสนนะว่าลุงคนขับแท็กซี่นะมันคือผมมันไม่ใช่ผมนะเว้ยคือลุงก็เล่าให้ผมฟังโอเค เข้าใจตรงกันนะทุกคนบ๊ายบายครับ